ก็ เลยบอกบุญว่าเอาจะ รับพระไปเลี้ยงบ้างไหมล่ะ เอาองค์หนึ่งฉันละองค์หนึ่ง ก็นึกว่า พอทุกตะเนี่ยคงจะพูดแก้เก้อไปงั้นก็เลยไม่จดชื่อให้มหาทุกตะ พอถึงวันเขามารับพระกันมหาทุกตะก็ไปรอรับพระ มหาทุกตะก็จัดแจงพวกอาหารดิบและมีโยม คนแก่ๆคนหนึ่งบอกว่าฉันเคยเป็นพ่อครัวอยู่ในวังฉันจะช่วยทำกับข้าวแกไปรับพระกันแล้วกัน ไปรอรับ ไม่ได้ก็ไปถามบัณฑิตของฉันละองค์หนึ่งอ่ะ บอกตายไม่ได้จดเขาไว้ทำไงเนี่ย เธอก็ไปยืนรวมกับ พระราชากับพวกมหาอมาตย์พวกเศรษฐีกันแล้วกันเนี่ย เผื่อพระพุทธมันยังเหลืออยู่พระพุทธเจ้าอีกองค์เดียวที่ไม่ได้จดให้ใครเนี่ย แล้วแต่พระองค์จะทรงโปรดใคร ก็เลย ดีใจเหมือนกันเพื่อจะได้พระพุทธเจ้าก็ไปยืนรอ พระพุทธเจ้าออกจากนิโรธสมาบัติออกมาจากพระคันธกุฎี ก็กวักมือให้ มหาทุกตะมารับบาตร จะไป เสวยที่บ้านมหาทุกตะ
เวลาที่เจ้าคุณใหญ่พระศรีอริยเมตไตร ศรีอาริยะเนี่ยเป็นชื่อตำแหน่ง เมตไตรนั้นเป็นชื่อบารมีที่พระองค์จะทรงเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าเมตไตรโย ศรีอริยะนี่เป็นตำแหน่งเจ้าคุณในสิทธิเจ้าคุณ เจ้าคุณองค์ที่หนึ่งที่เป็นประธานเทพยดารักษาพระศาสนาว่า เจ้าคุณพระศรีอริยะ แล้วก็เอาชื่อต่อ แล้วก็ เจ้าคุณรองลงมาก็ชื่อว่าเจ้าคุณเสวี เนี่ยเป็นตำแหน่ง มี10 ตำแหน่งด้วยกัน ใหญ่พระศรีอริยเมตไตร มาต้อนรับญาติพระโพธิสัตว์ก็ต้องเปิดสวนเพื่อจะได้ บอกกล่าว กับเหล่าพระโพธิสัตว์ทั้งหลายให้ทราบว่าวันนี้เจ้าคุณใหญ่ลงมาต้อนรับญาติ ห้ามพระโพธิสัตว์มีข้อแม้อยู่ว่าห้ามล่วงเกิน เจ้าคุณใหญ่ ด้วยกรรมสาม คือหนึ่งกายกรรมแสดงอาการล่วงเกินก็ไม่ได้ วจีกรรมกล่าววาจาล่วงเกินก็ไม่ได้ มโนกรรมคิดในใจล่วงเกินก็ไม่ได้ ปรับ ใจ เสวยอนุตตร สัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะไม่ได้เกิดในอัตภาพมนุษย์จะได้เกิดในอัตภาพเดรัจฉาน ตัวอย่างเช่น พระโพธิสัตว์พระองค์หนึ่งไปเกิดเป็นลิงถวายผึ้ง เยิด เกรงใจเขาอ่ะก็เลยพยักพเยิดเลยก็เลยไปเกิดเป็นลิง เพราะฉะนั้นก็เป็นประเพณีจะต้องเปิดสวนพระโพธิสัตว์แล้วก็บอกกล่าวเทพยดารักผู้รักษาพระศาสนาให้ชักชวนพระโพธิสัตว์มาสร้างบารมีร่วมกันมารับรู้ ว่า อย่าล่วงเกินเจ้าคุณใหญ่แม้ ด้วยความคิด เนี่ยเป็นประเพณีและประธานสวนพระโพธิสัตว์ก็จะได้รับ การ เคารพนับถือขอขมาเพื่อไม่ให้ล่วงเกิน จิตใจจะได้สะสมอารมณ์ไว้ภพชาติที่เกิด รู้จักกันก็ดีไม่รู้จักกันก็ดีไปเจอกันจะได้ไม่ล่วงเกิน ก็ทำตามประเพณีเนี่ยเรียกว่าทำตามประเพณี อาตมาเองก็ตรวจตราดูว่าประเพณีดั้งเดิมทำยังไงก็อนุญาตให้ทำอย่างนั้น ถ้านอกเหนือประเพณีดั้งเดิมที่ท่านกระทำกันมา ก็ไม่อนุญาต แม้กระทั่งเปิดสวนใหม่ๆคุณธวัฒน์อยากจะได้ต้นไม้ใหญ่ๆ เข้ามาปลูกไม่เหลือวิสัยของพวกนี้ละพวกที่เขาอยากได้ต้นไม้ใหญ่จะใช้รถแทรกเตอร์ขุดลากมาแล้วก็มาขุดฝังเข้าไปในที่นี้ ตรวจตราดูแล้วในสมัยเก่าก่อนท่านไม่ได้กระทำกันอย่างนั้นก็เลยไม่ให้ทำ